ชื่อกูไฮเคนแรงหมัดกูเป็นแรงเหนือชั้นมึงไม่อาจหยุดยั้งกูมากับพาเคนได้หมดกูได้ทุกตัวมึงหรือเปล่าที่กลัวที่กำลังโดนยิงในสงครามกูไม่รู้จักโลดไอสัตว์กูรู้จักแต่เวนดูจากการเป็นอยู่ไม่ได้แข่งกันอยู่หรอกมึงแข่งกันกินอ๋อที่กูถืออยู่เขาเรียกว่าคูสมันทำให้ความรู้สึกกูชาครั้งนี้กูจะรันมาใหม่กูจะยำมาใหม่กูมากับกัญชาปีศาจในตัวจะตื่นขึ้นทุกครั้งเลยที่กูหลับตา นี่คือครั้งยิ่งใหญ่กูชีพมาใหม่เพื่อมงกุฎกลับมาความต้องการน่ะมันคือความโลภความรู้สึกกูเลยไม่เคยพอเงินในแบงค์มันต้องมากกว่านี้เลยต้องวิ่งกว่านี้กูเลยยังไม่นอนนะซ่อนล่างเอาไว้ในความมืดพวกเคี้ยนี่กูไม่มีวันมองมึงน่ะรู้ไว้สัตว์โยนพวกปีศาจแต่กูไม่มีวันยอมมาได้หมดอะมาได้หมดอะเอาให้หมดพวกมึงสามไม่บดโอเคโอเคจัดไปเรื่องที่นี่เดี๋ยวพวกกูรับจบอ๋อดวงจันทร์สองสามเป็นสีเลือดคืนนี้มันไม่มีวันหมดลงแดนปีศาจแต่ความต้องการมันไม่มีจบใช้ชีวิตแบบวิถีคนจริงอ่ะกูน่ะไฮคินกูน่ะไฮคินเดินออกมาจากวิถีความมืดอ่ะกูน่ะพาคินกูน่ะพาคินและชีวิตที่มันไม่มีจุดจบอ่ะจับหัวมึงกดใส่ในคีโยตินอ่ะ เปลี่ยนมึงเป็นศพจับมึงสะกดแล้วประกูไฮคินแรงหมัดกูเป็นแรงเหนือชั้นมึงไม่อาจหยุดยั้งกูมากับพาคินได้หมดกูได้ทุกตัวมึงหรือเปล่าที่กลัวที่กำลังโดนยิงในสงครามกูไม่รู้จักโลดไอสัตว์กูรู้จักแต่เวนดูจากการเป็นอยู่ไม่ได้แข่งกันอยู่หรอกมึงแข่งกันกินอ๋อที่กูถืออยู่เขาเรียกว่าคูสมันทำให้ความรู้สึกกูชาครั้งนี้กูจะรันมาใหม่กูจะยำมาใหม่กูมากับกัญชาปีศาจในตัวจะตื่นขึ้นทุกครั้งเลยที่กูหลับตา นี่คือครั้งยิ่งใหญ่กูชีพมาใหม่เพื่อเอามงกุฎกลับมาความต้องการเนี่ยมันคือความโลภความรู้สึกกูเลยไม่เคยพอเงินในแบงค์มันต้องมากกว่านี้เลยต้องวิ่งกว่านี้กูเลยยังไม่นอนอ่ะซ่อนล่างเอาไว้ในความมืดพวกเคี้ยนี่กูไม่มีวันมองมึงน่ะรู้ไอ้สัตว์โยนพวกปีศาจแต่กูไม่มีวันยอมมาได้หมดอะมาได้หมดอะเอาให้หมดพวกมึงสั่งไม่หมดโอเคโอเคจัดไปเรื่องที่นี่เดี๋ยวพวกกูรับจบอ๋อดวงจันทร์สองแสงเป็นสีเลือดคืนนี้เนี่ยมันไม่มีวันหมดลงในแดนปีศาจแต่ความต้องการมันไม่มีจบ
You the GOAT, boy.
ไอเด็กเชี่ยตัวไหนที่คิดจะล้มกูกูโหดดังปรมาจารย์ skill มึงหลีกไม่พ้นกูน้ำหน้าเหี้ยอย่างมึงไอสัตว์มาบอกว่าอยากจะล้มกูโดนพวกกูเก็บไปอีกยาวพวกมึงคงหนีไม่พ้นรูกูฮุกซ้ายเข้าที่เบ้าให้มึงยับจนคางแตกและกูไม่อยากจะคุยกับมึงไอเชี่ยเตี้ยประสาทแตกและหน้ามึงโคตรจะหนาเกินกูขออีกทีจนกรามแตกแต่ถ้ามึงอยากจะคุยกับกูไอเชี่ยนี่แม่งมาแปลกกูยกโฟเดินมาเป็นกองทัพตัวไหนที่ว่าเจ๋งมึงมาลองวัด Deadline ได้ไม่จริงมึงมาลองนะเงินทองชื่อเสียงเอามาลองวัดไอหินโชว์พาวไม่ได้ซ้อมนะเรื่องเหี้ยให้มึงด้วย ยอมรับถ้าเกิดมึงอยากให้กูยอมกับตีนกูดิไอสัตว์เดี๋ยวพวกกูยอมครับสองพันยี่สิบเอ็ดพวกกูไม่กลัวเกมป่าบอกพวกกูอ่านมือหรือเปล่าที่กูเองแล้วกูยิงมันจนตายก่อนจะตายพวกมึงทิ้งพวกกูยิงยากระซับมากูเร็วยากระทิ้งทำมึงดิ้นลงไปแล้วก่อนจะซ้ำมึงอีกทีไอเด็กเหี้ยมึงก็จ่อไว้นะบีพวกกูดิ้นแล้วซ้ายมึงนอนยาก่อนกูจะยิงดาบไปกลับไปนับดาวตุ๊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 
I shit there, everyone be like I'm a be like I'm a fuck like I'm with the suck like I'm with the hip this way I just want okay ไม่ยากกูบอก no way ชีเดินเข้ามากูบอก no pay I'm a big sixteen you know what I mean ช่างแม่งเลยมึงกูจะ flip กันแต่ลีนสรรหามาทุกวันให้กู flip กันแต่ตีนอ่ะไอ้ yeah กู Deadline win of the king อ่ะถ้าหิวไอ้สัตว์ก็แดกข้าวแต่ถ้ามึงห้าวไอ้สัตว์ก็แดกตีนอ่ะไอ้คือพวกกูเฟี้ยวมาตั้งแต่เกิดอ่ะถ้าพูดถึงการกระทำกูจ่อยังรถพ่อมึงระเบิดปีศาจที่ข่าวกู midnight อ่ะพวกมึงกระจอกกู dislike กูบอกไม่ดีกูเอาจริงอ่ะจะเจอกับกูต้องของจริงอ่ะเขาบอกกูเหมือนนักเลงแต่กูไม่ได้เอาปืนยิงอ่ะ Hey สาวๆบอก erotic อ่ะเมื่อคืนกูจัดไปสองกูบอกเขาชอบอยากเอาอีกอ่ะคืออย่ามาห้าวใส่ Deadline อ่ะเวลากูว่างกู get high อ่ะอายุสิบหกกู flip lean อ่ะหนังหน้าอย่างมึงต้อง flip ตีนอ่ะสมองนิดซะสองเลยอ่ะ she want to suck my dick แดกูปฏิเสธ she heard she gonna say this my way อ่ะ เบ็ดการรวมไป automatic Deadline กู hey dead แต่มึงไอสัตว์มัน basic you know a basic คนกูเหมือนกับ hate it การรวมแบบ automatic ระบบมึงแทบจะ basic ชีโทรมาถามว่ากูอ่ะ beat hip hop this on my mind ช่างแม่งนี่มันเรื่องของมึงแต่ถ้าเสือกเรื่องกูงั้นนะพ่อมึงตายไอ้เรื่องที่จะบอกกันนายมึงควรเก็บข้าวเก็บของแล้วไปอยู่บ้านนอกกับพ่อไอ้ควาย Take up, get up, make it, making up, I heat up, heat up, put it back in up, I heat up, headshot, looking money up, I wake up, wake up, yeah, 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 yeah. Take up, wake up, money, money up, I heat up, wake up, put it back in up, take up, wake up, turn your body up, take up, wake up, they like backing up, bitch.